อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับผมพบกันเช่นเคยกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดีนะครับผมวันนี้มานำเสนอนะครับผมกับผัดกะปิหมูสามชั้นเจนะครับผมวิธีทำหมูสามชั้นเจสมุนไพรหรือว่าหมูสามชั้นเจนั่นน่ะดูใน อี พี สองร้อยสิบ ได้นะครับผมมีอะไรสงสัยก็สอบถามกันเข้ามาได้ วัตถุดิบก็มีดังนี้หมูสามชั้นเจกะปิพริกสดบะฉิกแล้วก็ใบมะกรูดนะครับผมเราตั้งกระทะเทน้ำมันลงไปนะครับผมหั่นหมูสามชั้นเจลงไปนะครับผมเจียวให้มันเหลืองให้มันหอมนะผมเสร็จแล้วตักหมูสามชั้นเจออกก่อนนะครับผมเราจะทำการตำพริกชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่เรานะครับผม แล้วก็ลองไปทำทานดูนะครับผมเพราะว่าเมนูนี้เป็นเมนูอร่อยจริงๆนะครับผมแนะนำเลยอร่อยจริงๆทำขายก็ได้นะอร่อยจริงๆเพราะว่าทานกับข้าวสวยร้อนๆข้าวเหนียวเนี่ยเวลาเดินทางไปไหนเนี่ยอร่อยจริงๆนะครับผมมันโดยส่วนตัวแล้วเป็นคนไม่ชอบกินโปรตีนเกษตรไม่ชอบเลยโปรตีนเกษตรนี้ไม่ชอบแป้งๆนี้ไม่ชอบแต่ทำไมถึงหันมาทำเพราะว่าอร่อยจริงๆกลิ่นโปรตีนเกษตรก็ไม่มีเข้าไปดูสูตรได้นะผมวิธีทำหมูสามชั้นเจยังไงให้มันไม่มีกลิ่นนะครับผมใน อี พี สองร้อยสิบนะผมประมาณนี้ เราพอเรา อ่าเขาเรียกว่าอะไรทอดหมูสามชั้นเจจนมันเหลืองแล้วตักออกเสร็จแล้วตำพริกเอาพริกใส่ลงไปเจียวให้หอมหน่อยนึงใส่กะปิลงไปพอใส่กะปิลงไปผัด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 กับน้ำมันนะผมผัดให้มันหอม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 พอมันหอมเสร็จแล้วเราจะปรุงกันวิธีการปรุงปรุงไม่ยากเลยนะผม ท่านใดที่ว่าแพ้รสดีเจนะผมหรือว่าแพ้ผงชูรสนะผมเราก็ ใช้วิธีผงชูรสจากพืชวิธีทำเข้าไปดูสูตรได้นะผมใน ใน อี พี ที่ผมลงเคยลงไว้ให้นะผมเข้าไปดูได้มีอะไรสงสัยก็สอบถามกันเข้ามาได้นะผมอันนี้เราจะทำการปรุงแล้วนะครับผมผมใช้แค่สองตัวเอง อ่าซอสเห็ดหอมหรือว่าน้ำมันหอยเจตามด้วยน้ำตาลแค่นั้นผมปรุงแค่นี้อร่อยแล้วนะผมไม่ปรุงอะไรเยอะแต่ถ้าพี่ๆท่านใดขาดอะไรไม่ว่าจะขาดรสดีผงชูรสอะไรก็ใส่ลงไปก็ได้แต่ในหมูสามชั้นเจเนี่ยผมปรุงไว้เรียบร้อยว่ามันมีมันมีรสดีหรือว่าผงชูรสอยู่แล้วนะผมมีมีการปรุงอยู่แล้วนะผม เราก็จะทำการปรุงผัดผัดผัดแล้วก็ปรุงแล้วก็เอาน้ำ น้ำใส่หน่อยคลุกคลิกคลุกคลิกน้ำล้างในครกอ่ะล้างในใน ครกที่มันมีพริกครับแบบเทเข้าไปราดเข้าไปผัดผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ชิมให้ได้รสชาติตามที่ต้องการเมื่อรสชาติโอเคเอาหมูสามชั้นลงไปผัดผัดคลุกเคล้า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 เสร็จแล้ว เราก็ฉีกใบมะกรูดลงไปพอฉีกใบมะกรูดลงไปเราก็พร้อมจัดเสิร์ฟหน้าผมสีสันน่าทานไหมล่ะครับผมมีอะไรสงสัยก็สอบถามกันเข้ามาได้ยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดี